สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาวสันต์สตอแมนคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ อิสรภาพแห่งความคิดเป็นฉบับวันพุธที่5เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช2567นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่าอาการของคนถ่างขาหมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยสันสตอแมนบอกว่า ดัชนีการเมืองไทยเดือนพฤษภาคม 2567 เนี่ยนะครับน่าสนใจครับ สวนดุสิตโพลไปสำรวจความเห็นประชาชนทั่วประเทศเนี่ยนะครับเขาพบว่าประชาชนเนี่ยมอง การทำงานของรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านดีขึ้นเมื่อเทียบกับ เดือนที่แล้ว โดยเฉพาะฝ่ายค้านเนี่ยมีการทำงานในเชิงติดตามตรวจสอบอย่างเข้มข้น ตั้งแต่การประมูลข้าว 10 ปีดิจิทัลวอลเล็ตและก็งานต่างๆของรัฐบาล สะท้อนว่าประชาชนเนี่ยยังเห็นว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านยังเป็นที่พึ่ง และก็ยังเป็นความหวังของประชาชนด้วย โอ้โหพอได้ยินอย่างนี้เนี่ยอ้าว ฮ่าให้เจี๊ยบเจี๊ยบ แล้วที่คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจากพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความเอาไว้แล้วครับ วิโรจน์บอกว่าอย่างนี้ ข้าวที่เคยเอาไปใส่ร้ายว่าโกงว่าเน่า ผ่านมา10 ปีแล้วเนี่ยปรากฏว่าข้าวไม่เน่าแถมยังมีคุณภาพดีอีกต่างหากนะครับ นี่เป็นประโยคที่หลุดออกมาจากปากของวิโรจน์สสพรรคก้าวไกลนะครับนี่เป็นการทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่เข้มข้นเหลือเกิน เป็นที่พึ่งและก็เป็นความหวังของประชาชนมากเหลือเกิน อย่างนั้นแหละครับ ผมอยากจะรู้นะครับว่าไอ้ประชาชนคนไหนวะที่ตอบแบบสำรวจเนี่ย สงสารประเทศไทยของกูเหลือเกิน แล้วนั่นเนี่ย นับวันก็ให้รู้สึกสงสารหลวงพ่อวัดไก่เตี้ยเข้าไปทุกทีนะครับ ก็ดูนะครับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่ลูกศิษย์รักอย่างคุณวันชัยสอนสิริคิดแล้วก็โพสต์เอาไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง คุณวันชัยบอกว่ามนุษย์ที่หากินกับความขัดแย้งเนี่ย จะเป็นจะตายกับความสงบเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตมันมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง ที่ทำมาหากินอยู่กับความขัดแย้งในสังคมไทยคนพวกนี้จะมีความสุขสนุกและก็ความมันกับการทะเลาะเบาะแว้งของคนในสังคม ถ้าเกิดบ้านเมืองสงบเรียบร้อยคนพวกนี้จะเป็นโรคซึมเศร้าเหงาหงอยกระเสาะกระแสะหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ อาการที่ปรากฏของคนพวกนี้เนี่ยก็คือ 1 เป็นพวกอคติมีความโกรธเกลียดอย่างรุนแรงเข้ากระดูกดำ 2 เป็นพวกจินตนาการเพ้อฝันดันทุรังอยู่กับอดีต 3 หาเรื่องปรุงแต่งไปเรื่อยฟุ้งซ่านไปวันๆหนึ่งเอาแต่ด่าด่าแล้วก็ด่า 4 จับแพะชนแกะโยงไปโยงมาหาเรื่องให้วุ่นวายไปหมด 5 ยิ่งเห็นคุณทักษิณไปโน่นมานี่มีคนแห่แหนจะมีอาการเนื้อเต้นเส้นกระตุกหัวใจสั่นหูหนาตาแดงปัสสาวะฉุนขุ่นเหลือง ก็ไม่รู้ว่าจะเยียวยายังไงนะครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมไปสงบจิตสงบใจไหว้หลวงพ่อสำริดประสิทธิโชควัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันบ้างก็ดีนะครับ นี่แหละครับวันชัย โพสต์เอาไว้อย่างนี้ สันสตอแมนบอกว่า ครับ ก็อยากจะไปสงบจิตสงบใจไหว้หลวงพ่อวัดไก่เตี้ยอยู่เหมือนกันแหละครับ แต่เห็นคุณวันชัยเที่ยวโพสต์แซะเหน็บคนโน้นแนมคนนี้อยู่บ่อยครั้งเนี่ยก็เลยไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่นักนะครับว่าการไปทำสมาธิสงบจิตสงบใจที่วัดไก่เตี้ยเนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่า เพราะขนาดคนที่นั่งวิปัสสนาอยู่ตรงนั้นเป็นประจำอย่างคุณวันชัยเนี่ย จิตใจก็ยังฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อปรุงแต่งจินตนาการอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนอย่างนี้เนี่ยอย่างโพสต์นี่ก็เห็นชัดแหละครับว่าคุณวันชัยซะเองที่กำลังเพ้อเจ้อเพ้อฝันจินตนาการไปตามกิเลสตัณหารสนิยมของตัวเอง ฟุ้งซ่านถึงขนาดไปกล่าวหาคนอื่นเขาว่ามีความสุขสนุกสนานอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งโดยขาดสติที่จะคิดจะเขียน ว่าที่พวกเขาต้องพูดวิพากษ์วิจารณ์จนปากฉีกปากแฉะกันอยู่จนทุกๆวันนี้เนี่ย นั่นก็เพื่อความถูกต้องนะครับ เพื่อความยุติธรรมไม่ใช่หรอครับคุณวันชัยครับ แล้วก็เพื่อความมั่นคงของสถาบันที่เป็นเสาหลักของชาตินะครับ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ย จะไปโน่นมานี่ไม่มีใครเขาเนื้อเต้นเส้นกระตุกหัวใจสั่นหรอกครับ จะมีก็แต่คุณวันชัยละกระมังที่ให้รู้สึกว่าหูหนาตาแดงปัสสาวะฉุนขุ่นเหลืองด้วยฟั่นเฟือนแล้วก็คิดมากคิดมากคือไม่รู้ว่าจะเหยียบแคมไหนดีนะครับเลยคิดมากครับ